โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Luna Origin นะครับ ก็ใกล้จะถึงวันเปิดตัวของตัวเกมเข้าไปทุกวันทุกวันแล้วนะครับ ในส่วนของ store ประเทศไทยนะฮะ และในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับอีกหนึ่งอาชีพก็ว่าได้นะครับ ที่เป็นอาชีพที่ลง End Raid หรือว่าไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวคนเดียวโดยที่ไม่ง้อใครเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เคลียร์ End Raid Tower ได้ แบบ ดีมากๆ อีกอาชีพหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คืออาชีพ Warlock นั่นเองนะผม Warlock เนี่ยเป็นพ่อมดสายความมืดนะครับ ก็เป็นสาย summon นะครับ เรียกลูกน้องมาช่วยต่อสู้ช่วยแทงประมาณอารมณ์แบบนั้นนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นการแนะนำในส่วนของ skill เบื้องต้นของ Warlock ครับว่ามีอะไรกันบ้างฮะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ในส่วนของ skill Warlock เนี่ยนะครับเขาจะเป็นการเน้นในส่วนของ summon ออกมาช่วยสู้นะครับ ในช่วงเลเวลแรกเนี่ยนะครับสิ่งที่เขาอัพมาให้เราเลย นั่นก็คือ summon Golem นะผม ตรงนี้ชื่อมันเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอเรียกตามเซิร์ฟ global ที่เคยเปิดหรือว่าเซิร์ฟไทยที่เคยเปิดนะผมอันแรกเนี่ยจะชื่อว่า Summon Golem นะครับผม ส่วน Golem อันที่2เนี่ยจะขอเรียกว่า Summon Iron Golem นะครับ โอเคนะครับในช่วงที่เลเวล1-5เนี่ยนะครับ skill แรกที่เราจะอัพก็คือ Summon Golem นะครับใน skill เนี่ยนะครับเขาจะทำการเสก golem ออกมา 1 ตัวนะครับซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยก็เป็นอีก 1 ตัวที่ช่วยทำ damage ให้เราเนี่ยได้นะครับพอสมควรเลยแต่หลังจากที่เลเวล40 ไปแล้วนะครับเจ้าตัว golem ของเราเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้มี damage แล้วนะครับผมมันจะมีแบบ skill อื่นที่เข้ามาทดแทนอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ skill ที่2ครับผมก็เป็น Summon Demon 1นะครับผม Summon Demon 1เนี่ยนะครับคืออะไรนะครับ Summon Demon 1เนี่ยจะเป็นการปล่อย Summon ออกไปนะครับแล้วก็ระเบิดตูมเข้าไปฮะ ใครก็ตามนะครับที่อยู่ในระยะ 3.5 เมตรนะครับผม ก็จะโดน damage ไปด้วยนะครับ จริงๆ เรื่องรายละเอียดของ skill อ่ะไม่อยากลงลึกให้มากนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวตอนเซิร์ฟไทยเราเปิดเนี่ย skill มันจะมีความไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าในเซิร์ฟอินโดเนี่ยนะครับความเสถียรหรืออะไรเนี่ยมันปรับมาหลาย patch แล้วนั่นเองนะครับผม จะให้ดูครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะทุกคน มันเป็นอย่างนี้ฮะ ก็จะเรียก summon วิ่งไปอย่างนี้ตูมแล้วก็ระเบิดนั่นเองนะครับผม skill ต่อมานะครับที่เราจะอัพครับผมก็จะเป็นในส่วนของ skill Summon Iron Golem นะครับหลังจากที่พูดถึง golem ตัวแรกไปใช่ไหมว่าหลังจากเลเวล40เนี่ยนะครับมันจะไม่มี damage แล้วจะเรียกมาแทงซะส่วนใหญ่นะผม ตรงนี้เนี่ยจะเข้ามาเติมนั่นเองนะครับในส่วนของที่ขาดไปก็คือ Summon Iron Golem ครับด้วยความที่ว่าเขาสามารถอัพได้ถึง 10 เลเวลนะฮะก็จะทำให้มี damage มากกว่านั่นเองนะผม นี่ฮะก็จะเป็นSummon เหล็กนะครับแต่ทำไมไม่รู้มันชอบหันหลังนะครับเวลาต่อสู้เนี่ยก็จะเป็น2ตัวอย่างนี้นะครับช่วยกันสู้นะฮะ แล้วก็มาถึง skill ต่อไปนะครับผมตรงนี้นะครับจะมี2สายที่เห็นเล่นกันนะผมก็คือเป็นสาย summon pure นะครับกับสาย summon แล้วก็มี skill อื่นเข้ามานะผมบางคนนะครับจะอัพเป็น summon demon 2นะครับเป็นเลเวล5นะครับคาไว้แล้วก็ค่อยไปอัพเลเวลอื่นนะครับค่อยไปอัพ skill อื่นนะผม แต่นะครับส่วนตัวเนี่ยมองว่า Firecracker เนี่ยนะครับมันก็แรงนะแล้วมันก็มี damage พอสมควรนะครับผมแถมอันนี้เนี่ย Venom skill ต่อไปของเขาเนี่ยนะครับ Venom Cloud เนี่ยก็โอเคเลยนะให้ดูครับว่าเป็นยังไงฮะไอ้เจ้าตัว skill Firecracker เนี่ยมันจะทำการปาระเบิดไปนะแล้วก็ระเบิดนะครับ monster ที่อยู่ในระยะระเบิดเนี่ยก็จะโดน damage ไปด้วยนั่นเองนะครับซึ่งก็ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะครับ ต่อมาครับเราก็ต้องดอง skill ไว้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็มาอัพในส่วนของ Summon Darkness นะครับผม skill นี้เนี่ยจะต้องอัพให้เต็ม 15 นะครับเพื่อที่จะปลด skill ในส่วนของ Summon Ghost นะครับ โอเคเรามาดู Summon Darkness กันก่อนครับผมว่ามันใช้ยังไงโอเคนะครับมาดูในส่วนของ Summon Darkness นะผมว่ามันเป็น skill แบบไหนนะผม Summon Darkness เนี่ยจะเป็นการเรียกโทเทมขึ้นมานะครับซึ่งโทเทมเนี่ย damage มันไม่ได้เยอะครับแต่มันจะใช้ combo กับ skill ต่างๆของเรานั่นเองนะผมมันจะเป็นการดึง monster เข้ามาเห็นไหมทุกคน monster ที่โดนเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถใช้ Firecracker นะครับหรือว่า Summon Demon นะเพื่อที่จะเคลียร์ได้ครับผม นี่ฮะมันก็จะทำให้เราเนี่ยเก็บเลเวลนะครับในส่วนของมอนเป็นกลุ่มเนี่ยได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ นะครับหลังจากที่เราเลเวล40นะครับเราก็จะได้ในส่วนของ Summon Ghost ขึ้นมาฮะซึ่งเจ้าตัว Summon Ghost เนี่ยมันจะเป็นการปล่อย skill ไปนะครับ แล้วก็จะทำการโจมตีศัตรูในระยะ 5 เมตรนะครับพร้อมกับเป็น damage per sec ก็คือ damage ต่อเนื่องนั่นเองครับผม แล้วก็ passive ของเขาเนี่ยดีเหมือนกันนะครับในส่วนของSummon Ghost นะครับแต่ตรงนี้ขอไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเปลี่ยนแปลงกัน ในส่วนของเซิร์ฟไทยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันแต่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางให้ทุกคนรู้แล้วนะครับผมว่า skill tree ของเราเนี่ยนะครับจะเป็นต้องอัพอะไรไปบ้างนะฮะต่อมานะครับในส่วนของ mastery นะครับ mastery เนี่ยนะครับในส่วนของWarlock เนี่ยนะครับก็จะมีการอัพค่อนข้างหลายสายนะครับผมตรงนี้นะครับบางคนนะครับหรือว่าหลายคนเลยแหละนะครับจะลงในส่วนของ Max HP นะครับเพราะเขามองว่า Max HP เนี่ยนะครับมันหายากนะครับส่วน damage เนี่ยเราสามารถไปหาได้ในส่วนของ item หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆของเรานั่นเองนะครับ เราค่อยมาอัพในส่วนของ Poison นะครับ เราค่อยมาอัพในส่วนของ Poison นะครับลิ้นพันเฉยนะ Poison เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม Poison Ability Attack นะครับหรือว่าการโจมตีธาตุพิษของเรานั่นเองครับ Warlock เนี่ยจะใช้การโจมตีเป็นธาตุพิษนั่นเองนะครับผม อีกสายหนึ่งนะครับก็คือจะมองว่าเราใช้ Golem เนี่ยเป็นตัวแท้งอยู่แล้วนะครับผมก็จะไม่เน้นมอนที่ข้ามจากตัวเราเนี่ยเวลห่างจากตัวเราไปเยอะอะไรเงี้ยนะครับก็จะมาลงในส่วนของMagic Research นะครับก็คือมันจะบวก Magic Attack นะครับเพราะว่าตัวWarlock เนี่ยนะครับเวลาตีเนี่ยนะครับมันจะตีเป็นdamage พิษนั่นเองนะครับ skill นี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราปิดมอนไว พอสมควรนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับในส่วนของรายละเอียดเบื้องต้นในส่วนของ Warlock นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ลง Endless Tower ได้สนุกแล้วก็ เป็นตัวที่นำคนอื่นในส่วนของการลง Endless Tower เนี่ย ไวมากๆเลยนะผม ใน EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะถูกใจกันนะครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ